สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนาราอาร์ตทาง YouTube วันนี้ผมก็จะมานำเสนออ่ากรอบที่เป็นกรอบ อ่าที่เขาเรียกว่ากรอบหลุยครับ เป็นกรอบหลุยอ่าที่เป็นพลาสติกกับกรอบหลุยไม้ที่ราคาแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าการพ่นสีทองหรือว่าอ่าเมาส์ที่อยู่ข้างในมันก็เป็นเมาส์ที่เป็นฝ้ายจริงและก็ฝ้ายเทียม ก็สองกรอบนี้มีความแตกต่างกัน กรอบที่เป็นอ่ากรอบที่เป็นกรอบหลุยที่เป็นไม้ที่ราคาสูงกว่าก็จะอยู่ในลังเนี่ยครับที่สั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับว่าสองกรอบนี้มีความแตกต่างกันยังไง และก็ คุณภาพของงานกรอบกรอบแท้กับกรอบหลุยเทียมนี่ที่เขาเรียกว่ากรอบแท้กรอบเทียมมันแตกต่างกันยังไงไปชมเลยครับ
ครับก็มาชมกันเลยครับว่ากรอบแท้กรอบเทียมเป็นยังไงครับ กรอบที่อยู่ในกล่องนั้นก็คือเป็นกรอบหลุยที่เป็นไม้แท้ครับ ไม้แท้ที่อยู่ในลังเนี่ยครับพอดี มีลูกค้าเอามาให้ผมเข้ากรอบ คือเขามาสั่งให้ผมวาดภาพพ่อแม่ครับก็ พอดีพอดีลูกค้ามีกรอบอยู่เป็นกรอบหลุยที่ ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มาให้ผมเขียนแล้วก็เข้ากรอบ ส่วนกรอบที่ผมถืออยู่นี่ก็คือมันเป็นกรอบที่อยู่ในไทยครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยของอันนี้ของของปลอม อันนี้ของต่างประเทศที่สั่งมา ก็กรอบอันนี้ก็ใหญ่เล็กแต่ว่ากรอบเทียมนี่ใหญ่ขนาดขอบ ของแท้นี่ก็มีนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็คือกรอบเทียม ก็เป็นกรอบที่ทำในไทยผลิตในไทยเป็นอ่าเป็นพลาสติกอะครับเนี่ย ครับพอเทียบกันก็จะมีข้อแตกต่าง อย่างสีของทองเนี่ยเนี่ยอย่างที่ เนี่ยครับสีมันจะแป่นอันนี้ของจริงสีมันจะออกเบรกๆเป็นสีทองอ่าเก่าๆครับเนี่ยครับ อย่างรายละเอียดก็ไม่เหมือนกันครับ อย่างของแท้ก็จะมี เป็นเป็นรอยที่ไม่เรียบมากอะครับเป็นรอยที่ไม่เรียบมาก ของแท้นี่ข้างในก็จะเป็นเป็นไม้จริงนะครับแต่ว่าเขาใช้ ปูนปลาสเตอร์หล่อขึ้นมาเป็นเป็น กรอบหลุยครับเป็นลายหลุยเนี่ยครับพอเทียบจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เดี๋ยวผม เปิดกล่องขึ้นมาเปิดกรอบขึ้นมา เนี่ยครับเขาจะทำมาเรียบร้อยมาก สังเกตจากกระดาษที่แปะด้านหลังครับเนี่ยก็ใช้ มีตัวที่สลัก สำหรับเปิดปิด ก็ทำมาค่อนข้างมาตรฐานมากเลยครับเนี่ยครับพอเปิดขึ้นมาก็จะมีร่องที่มีความลึกลงไปครับเนี่ยครับ ร่องที่มีความลึกลงไปที่เป็นเมาส์ครับ ถ้าเราไม่ใส่เมาส์เมาส์ก็หมายถึงว่าตัวข้างในที่เป็นขาวๆครับเนี่ยครับก็คือตัวเนี้ยที่ยกแยกออกมาได้ เป็นเมาส์ฝ้ายฝ้ายจริงนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เมาส์ลงไปเราก็สามารถที่จะเอาใส่ไปในที่อยู่ข้างในได้ครับที่ไม่ใช่เมาส์ก็คือที่วางอยู่กับพื้นนะครับอันนี้คือเมาส์มีร่องลงไปลึกเหมือนกันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาภาพสีน้ำมันที่ผมวาดแล้วก็เอามาสวมดู ว่ามันจะมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะเข้าได้ดีกับกรอบแค่ไหนอันนี้ก็กรอบเทียม ก็มีเมาส์เหมือนกันแต่ว่าเป็นเมาส์พลาสติกครับที่อยู่ข้างในเป็นเมาส์หลอกเป็นเป็นไม่ใช่ฝ้ายจริงอะครับ ก็จะมีความตื้น เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลองเอารูปใส่ลงไป ใส่ลงไปกับที่เป็นกรอบหลุยบ้านเรานะครับที่ที่ผลิต ที่ผลิตโดยใช้ พลาสติก ก็จะมีความเบากว่า กรอบหลุยที่เป็นไม้นะครับเนี่ยก็ ไซส์ขนาดนี้ก็คือ ไซส์ ถ้าเป็นถ้าเป็นนิ้วก็สิบ สิบหก คูณยี่สิบนิ้วนะครับเนี่ยครับ ก็จะลงพอดีกับกรอบหลุย เนี่ยครับ สิบหกคูณยี่สิบ สิบหกคูณยี่สิบนิ้วครับก็จะได้ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเอาลองมาใส่ กรอบหลุยที่เป็น อของของแท้ครับ เนี่ย เป็นเป็นของแท้ที่เป็นไม้ เนี่ยชั้นในสังเกตว่าผมสวมลงไปนี่ก็คือเป็นเมาส์นะครับที่สวมลงไปก็รูปมันก็จะใหญ่กว่ากรอบนะครับเพราะว่ากรอบนี่ก็ มีขนาดไม้ที่ใหญ่แต่ว่า ขนาดของ โครงที่อยู่ข้างในมันจะเล็กครับกรอบที่อยู่ข้างในมันจะเล็กกว่า ผมลองปิดให้ดูนะครับเนี่ยครับก็เป็นสลักปิด ก็โครงไม้ที่ใส่เข้าไปก็พอดีกับร่องพอดีนะครับสามารถที่ที่ใส่เข้าไปได้พอดี เนี่ยครับ พอ เสร็จแล้วก็จะมาเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยมันก็จะ อันนี้ก็คือใส่ให้ดูว่า ใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไงจริงๆแล้วรูปภาพที่ผมวาดผู้ชายนี่มันก็ใหญ่กว่านะครับเดี๋ยวก็ลองใส่ให้ดูว่าเป็นยังไง เนี่ยครับ ก็กรอบเขาก็ กรอบหลุยนี่ ผมว่าถ้าใส่กับสีน้ำมันนี่จะเหมาะมากนะครับถ้าเป็นภาพวาดสีน้ำมันเนี่ยครับถ้าเป็นภาพสีน้ำสีอะไรสีอะคริลิกหรืออะไรผมว่ามันมันไม่เข้ามันไม่ขลังเหมือนสีน้ำมันนะครับ พอเป็นสีน้ำมันแล้วมันดูทำให้รูปภาพมีคุณค่า ก็คือสามารถที่จะ ถ้าเราเขียนภาพสวยงามแล้วใส่กรอบที่มันดูดีมีมาตรฐานแล้วก็เป็นกรอบหลุยแท้แท้อย่างนี้ก็จะจะทำให้รูปภาพเรา มีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลยครับเนี่ยครับพอเทียบกันก็สีทองสังเกตว่าจะแป่น ต่างกันพอสมควรนะครับ ก็กรอบหลุยที่เป็นของแท้นี่ก็ ข้างในมันจะเป็นไม้จริงนะครับข้างหลังไปครับแต่นี่ก็เป็นการใช้ปูนปลาสเตอร์ที่มีส่วนผสมที่มีความเหนียว เป็นกรรมวิธีของเขาครับเนี่ยครับก็คือการ การแบบ โป๊ขึ้นมาให้เป็นลายแล้วก็ ผมก็ไม่รู้กรรมวิธีนะครับแต่ดูแล้วมันเป็น handmade กว่าครับ พอเทียบกับ กรอบหลุยที่เป็นอของที่หล่อขึ้นมาโดยพลาสติกมันก็ดูคนละแบบครับอันที่เป็นพลาสติกมันก็จะดูแบบ ดูแบบเรียบๆแต่ว่าอันนี้มันมีแบบ texture ของ handmade มีความเป็น handmade อยู่ครับ ผมว่ากรอบหลุยที่เป็นกรอบที่เป็นกรอบหล่อพลาสติกนี่มันเหมาะสำหรับงานที่เป็นงานโปสเตอร์ไม่ใช่งานเขียนนะครับ ส่วนกรอบหลุยจริงๆผมว่ามันเหมาะกับภาพวาดที่เป็นสีน้ำมัน ภาพวาดที่มีความเป็นความคลาสสิกนะครับผมว่านะ แต่ส่วนอย่างนี้ก็อาจจะเป็นภาพวาดง่ายๆหรือว่าเป็นงานตกแต่งง่ายๆภาพวาดง่ายๆก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ ก็สวยในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะให้งานมีคุณค่าดูดีผมว่ากรอบหลุยที่เป็นไม้จริงครับผมว่ามันมีคุณค่ากว่าครับแล้วก็สามารถที่จะเรียกราคาได้ทำให้ผลงานมี ภาพวาดมีราคาขึ้นมาได้ ขอบคุณมากครับที่เสียสละเวลารับชมคลิปครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้ทำออกมาสวัสดีครับขอบคุณมากครับ